สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 6 นะครับ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับเป็นเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะลาวสตาร์นะครับออกทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์ก็ได้นะส่งไปให้อาจารย์แล้วก็ อาจารย์จะตอบกลับทุกคนทุกคนนะมันจะได้เชื่อมต่อกันไงจะได้หากันเจอง่ายๆขึ้นประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านเฮงๆที่สำคัญนะต้องดวงดีต้องเฮงๆเท่านั้นนะครับ ครับ มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับขอบพระคุณครับ เอา วันที่ 6 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับลาวสตาร์นะครับ เลขจากประเทศลาวนะ678นะครับเน้นที่ 6 กับ 7 เป็นหลักนะครับ6 3 6 6 3 2 4 7 8 เป็นชุดวินนะครับส่วน 6 นะครับ 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 ไปกลับด้วยนะ1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 นะครับส่วน 8 คือตัวรองนะครับแบบนี้เลยนะครับ จดเอานะครับจดเอาทุกตัวเลยนะครับ จดไปเรื่อยๆนะครับจดไปเรื่อยๆนะ เด่นนะครับเด่นหวยลาวนะหวยลาวเด่น6 7 8นะครับขอเน้นที่6กับ7ลูดเป็นวิ่งรูดกับวิ่งนะครับส่วนชุดวินนะครับ6 3 2 4 7 8นะครับส่วนชุดเจาะ1 6 6 1 2 6 6 2 3 6 6 3 4 6 6 4 5 6 6 5 1 7 7 1 2 7 7 2 3 7 7 3 4 7 7 4 5 7 7 5นะครับส่วนชุดวินนะครับ ไม่ใช่ตัวรองก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนสายรูดก็รูดที่6นะครับกับ7เป็นหลักนะครับส่วน8เป็นทางเลือกนะครับใครจะเจาะก็ตรงนี้ใครจะวินก็ตรงนี้นะครับให้เอา step เดียวนะครับให้เอา step เดียวนะเน้นที่รูดนะครับ รูดนะครับ6 7 8นะครับ วันนี้ขอเลือกที่ ขอเลือกที่6กับ7แล้วครับ ประมาณนี้นะ ครับ6กับ7ส่วน8นี่ใครพิจารณาดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับลาวสตาร์นะครับ ออกทุกวันทุกวันนะครับครับออกทุกวันบ่าย 3:45 ทุกวันทุกวัน แล้วก็เข้าทุกวันทุกวันด้วยนะ แต่สายหลุดนี่มักจะหลุดนะ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ สายเจาะนี่ โอเคเลย แล้วก็เด่นก็โอเค แต่ระวังตัวรองเท่านั้นแหละ ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ